วันนี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ คำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ เรา ลงรถกันที่บริเวณลานจอดรถทัวร์ครับเดินมาตามฟุตบาททางเดิน แล้วก็เลี้ยวลงไป ตรงสะพาน ริมน้ำ นะครับอันนี้เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อไม่นานมานี้เอง วันนี้ผมถ่ายอยู่นี้นะครับเป็นวันที่ 22 มีนาคม 2563 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายก่อนที่จะ ประกาศปิดคำชะโนดเนื่องจากการแพร่ระบาดของ ไวรัสโควิด -19 นะครับ หรือไวรัสโคโรนา เราเดินลัดเลาะมาตาม สะพานทางเดินนะครับจุดนี้ก็ สวยงาม ด้านขวามือก็จะเป็นเกาะคำชะโนดเดี๋ยวสักครู่ผมจะพาคุณผู้ชมเดิน เข้าไปบริเวณตัวเกาะ
ชาวบ้านแถว ชื่อ เป็น ผมก็ ลองเดิน สาม ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายภาพนะครับ ว่า บรรยากาศร่มรื่นครับเมื่อเราเคย มาคำชะโนดเนี่ย น้ำ สะพานก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปพอสมควร เดิน ลัดเลาะมาตามสะพาน ก็จะมีเสียงเพลง ดัง เดินซ้ายขึ้นมาครับด้านขวามือก็จะเป็น ลาน ตั้งโต๊ะ
พิธีซึ่งใช้ประกอบ พิธีกรรมบวงสรวงกราบไหว้ที่มีลักษณะการ ตั้งโต๊ะทำพิธีนะครับ ด้านหน้า มองเห็นไกลๆนึงก็จะเป็น จุดจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านใดได้ โชคได้ลาภได้ตัวเด็ดนะครับจากข้างในมาก็มาซื้อหากันได้ที่นี่ วันนี้คนค่อนข้างเบาบางครับ พอถึงจุดนี้นะครับก็ จะมีชั้นวางรองเท้าแล้วก็ถอดรองเท้า ตามที่จุดที่ทางคณะกรรมการหรือเจ้าหน้าที่เขาจัดไว้ให้นะครับก็ พอถอดรองเท้าเสร็จนะครับแล้วก็เดินมาถึงจุดนี้เขาเรียกว่าจุดหน้าวังก็จะมีพญานาค สององค์ ครับพญานาคเจ็ดเศียร เป็นสะพานนาคราชมองกลับไปด้านหลังก็จะมีพระพุทธรูปปางยืน เดินเข้ามาครับเราเดินชิดขวาเข้ามา อีกประมาณ50เมตรเราจะพบกับ จุด ที่เขาเรียกว่าจุดเชื่อมระหว่าง โลกมนุษย์กับ เมืองบาดาลหรือว่าพรหมประกายโลก เดี๋ยวสักครู่ผมจะพาคุณผู้ชมไปดู วันนี้คนค่อนข้างบางตานะครับบางตามากๆซึ่ง ก็ไม่รู้ว่า ไวรัสโควิด -19 เนี่ยจะ ทุเลาเบาบางลงเมื่อไหร่นะครับแล้วคำชะโนดจะกลับมาเปิดให้คุณผู้ชมหรือ ผู้ที่นับถือศรัทธาเนี่ยเข้าชมเข้ากราบไหว้ได้เมื่อไหร่นะครับ ด้านหน้านะครับเป็นแผ่นเหล็กปิดเชื่อม รอยต่อ ก็จะเป็นช่องว่างระหว่างโลกมนุษย์กับโลกบาดาล นะครับเราก้าวข้ามเข้ามาบรรยากาศเริ่มเย็นครับแสงสว่างเริ่มน้อยรู้สึกถึงความ วังเวงแล้วก็ พอถึงจุดนี้นะครับทุกคนก็จะเริ่มขนลุก ซึ่งหลายท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องของ ความเชื่อบางท่านก็บอกว่าเรื่องของอากาศที่มัน เปลี่ยนอุณหภูมิกระทันหันซึ่งจุดนี้จะค่อนข้างเย็นกว่าบริเวณภายนอก มากพอสมควรนะครับเราก็จะพบเจ้าหน้าที่เดินออกมา อันนี้ถึงกลางสะพานเรียบร้อยนะครับ ต้นที่ท่านเห็นอยู่ด้านขวามือด้านหน้าที่เป็นต้นไม้ตรงๆสูงๆนั้นเขาเรียกว่าต้นชะโนดนะครับผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดู ระหว่างทางก็จะพบกับกระรอก นะครับกระรอกก็จะเป็นกระรอก ที่พบได้ทั่วไปนะครับก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร มีทั้งสีน้ำตาลแล้วก็สีขาว ส่วน ภาษาอีสานเรียกกระรอกดอน เดินลัดเลาะกันเข้ามานะครับตามสะพานนคราช ด้านหน้านั้นเป็นต้นชะโนดที่ล้มเมื่อ พายุเข้าเมื่อ 6 มีนาคมที่ผ่านมานะครับแต่ว่าต้นยังไม่ตายก็เลยยังไม่มีการ ดำเนินการใดๆคุณแม่เดินผิดทาง นะครับเราเดินเข้ามาก็จะมีป้ายบอกทางนะครับด้านขวามือเดิน พอสุดสะพานก็เลี้ยวขวาก็จะเป็นจุดที่พี่น้องประชาชน ไหว้กราบสักการะ ตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นศาลหลักศาลกลางนะครับก็จะมีวันนี้มีผู้คนมาเบาบาง แล้วก็จะมีศาลด้านล่างวันนี้ ดูบรรยากาศค่อนข้างสงบทีเดียว นะครับเราเดินต่อมาเรื่อยๆครับ ก็จะพบกับขันน้ำมนต์ที่เขาทำพิธี นะครับดูเอานะครับว่าเลขเด็ดมันเป็น เลขอะไร จะเป็นจุดนี้จะเป็นจุดทางเข้าต้นมะเดื่อยักษ์นะครับสะพานไม้ ก็เมื่อก่อนจะมีทางเข้าทางเดียวนะครับปัจจุบันก็มีทางเข้าแล้วก็ทางออกเป็นสะพานทางเดินไม้ ก็ร่มรื่นสวยงามนะครับด้านซ้ายขวาก็จะเป็นปกคลุมไปด้วยต้นชะโนดอันนี้จะเป็นต้นที่ยัง อายุไม่มาก นะครับพอสุดสะพานเราก็จะพบกับ ต้นมะเดื่อยักษ์นะครับซึ่งอายุหลายร้อยปี ก็ห้ามปีนป่าย ก็จะเป็นลานไม้ไว้ให้พี่น้องประชาชน ทำพิธีกราบสักการะปกตินะครับแต่ตรงจุดนี้เขาจะห้าม ตั้งโต๊ะหรือว่าทำพิธี ผมจะพาคุณผู้ชมเดินขึ้นไปบริเวณ ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธหรือว่าศาลกลางนะครับ จะไปดูบรรยากาศบนศาล ค่อนข้างที่จะว่าน่ากลัวก็ไม่ใช่นะครับ น่าเคารพเลื่อมใสศรัทธานะครับบรรยากาศค่อนข้าง วังเวงแล้วก็ น่าสนใจนะครับหลายท่านอาจจะไม่เคยมาถ้าลองมาดูก็จะ สัมผัสบรรยากาศด้วยตัวเองบางทีก็อธิบายไม่ได้ ก็มีพี่น้อง เข้ามาวันนี้พ่อพราหมณ์พ่อเจ้านั้นกลับไปแล้วครับก็ แนะนำให้ อธิษฐานกราบไหว้ตามป้ายแกะสลักหิน เราเดินมาตามทางนะครับ อันนี้ สะพานนี้สร้างเสร็จเมื่อต้นปีที่แล้วนะครับ ตอนที่มีการตักน้ำ ศักดิ์สิทธิ์ อันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ ด้านล่างก็จะเป็นบ่อน้ำ ถัดมาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรักษาการ บ่อน้ำนี้นะครับ เชื่อกันว่า ทุกๆ15ค่ำนะครับ ก็จะมีเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมา ขึ้นมานะครับ เป็นทางขึ้นลงของ พญานาค ก็จะเป็นปางมนุษย์ขึ้นมาให้เห็น ถ้าคนมีบุญก็จะได้เห็นนะครับ ห้ามส่งน้ำองค์พญานาคนะครับ อย่าสาดน้ำใส่นะครับ แล้วก็สุดท้ายห้ามโยนเหรียญลงไปในบ่อน้ำเพราะ